ความมหัศจรรย์แห่งสุดยอดสารต้านริ้วรอยจากภายใน คุณมีริ้วรอยเหล่านี้หรือไม่ ริ้วรอยร่องลึก ตามหน้าผากหว่างคิ้ว และร่องแก้ม รอยตีนกา ริ้วรอยแบบตื้นที่ประสานกันเหมือนตะข่ายเล็กๆ ปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดริ้วรอยเหล่านี้ก็คือ ผิวขาดความชุ่มชื้นและอนุมูลอิสระ รังสี UV จากแดดและมลภาวะต่างๆ จะเป็นตัวกระตุ้นให้อนุมูลอิสระทำร้ายผิว โดยการทำลายคอลลาเจนใต้ผิวหนัง จนทำให้เกิดริ้วรอยและจุดด่างดำขึ้นบนผิว ริ้วรอยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ได้แก่ ริ้วรอยแบบตื้น มีลักษณะเหมือนตาข่ายเล็กๆ ผสานกันบนผิว และริ้วรอยร่องลึก มีลักษณะเป็นรอยย่นใหญ่ ๆ บนผิวหนัง ส่วนใหญ่จะเกิดบริเวณหน้าผาก หางตา และลำคอ กิฟฟารีน แอสตาแซนทิน สุดยอดผลิตภัณฑ์ต้านริ้วรอยแห่งวัย แอสตาแซนทิน จะช่วยลดเลือนริ้วรอย และเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว และทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้น กิฟฟารีน แอสตาแซนทิน ประกอบไปด้วย แอสตาแซนทิน สารสกัดจากสาหร่ายสแกนดิเนเวีย และวิตามินซี กิฟฟารีนแอสตาแซนทิน เหมาะสำหรับผู้ที่กังวลเรื่องริ้วรอย อายุ 28 ปีขึ้นไป กิฟฟารีน แอสตาแซนทิน สุดยอดสารต้านริ้วรอยจากภายใน
สอบถามได้ที่ 089 224 3055 จดอีกครั้ง 089 224 3055